อันนี้จะทำการปรุงผงหมักไก่นะ ก็ เหมือนเดิม ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ทำการปรุง ซอสใส่ซอสลงไปก่อนเลยนะ อันนี้จะทำไก่ อบหม่าล่านะ นี่ไก่อบปี๊บหม่าล่านะ แล้วก็ผงชูรสก็ซอสหอยนางรม ตามด้วยรสดี แล้วก็น้ำปลานิดหน่อยนะไม่ต้องใส่เยอะ ก็จะทำการหมักไก่นะ ตอนนี้ผงหม่าล่านะมีขายทั่วไป นี่ เอาไก่ลงเข้าไปก็ทาคลุกเคล้าให้เข้ากัน หมักให้ทั่วตัวไก่เลยนะ หลังจากหมักไก่เสร็จแล้วเราก็จะ โรยผงพริกหม่าล่าลงไปนะ นี่โรยไปทั้งตัวเลย ชุ่ม ผงหม่าล่านี้เราจะโรยเรื่อยๆนะ ตอนที่เราเปิดเช็คดูไก่ว่ามันสุกหรือยังนะ เราก็จะโรยไปเรื่อยๆนะ นี่ แล้วเราก็ พร้อมที่จะวางที่เตาแล้วนะครับ ปิ๊บ ใช้ปิ๊บคลุมไปแล้วนะครับ ผ่านไปแล้วประมาณ15 นาทีนะเราจะลองเปิดดูนะ ไก่เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับก็จะเริ่มเหลืองๆแล้วนะ นะ ทีนี้ก็น่าจะอีกสัก15 นาทีก็น่าจะสุกแล้วนะ เดี๋ยวเราจะปิดไว้นะอีกสัก15 นาทีเราจะเปิดดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ทำการเปิดรอบสุดท้ายแล้วนะครับ
เป็นยังไงครับ
ปึ๊บโอ้ สุกแล้ว
โอ้โดนไฟหรือเปล่า พอดีพอดีพอดี
สีสวยมากเลยนะสีน้ำตาลนะพอดีไหม
มันน่าจะเป็นใช่มันน่าจะเป็นดำหมาล่าหรือเปล่า ของหมักเรา
ใช่มันน่าจะไอ้นี่กับมาล่านะโอเคแล้วนะนี่
โอเคแล้วสุกแล้ว
ถือว่าสุกแล้วนะพร้อมรับประทานนะ
ครับ
โอเคนะครับเป็นอันเสร็จแล้วนะครับนี่นะ นี่ สมบูรณ์แบบมากเลยนะครับวันนี้ สวยมาก
หมาล่า
คลิปนี้ก็มีอะไร
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ